คลิปนี้พี่อ้อก็จะพาทุกคนมาชมถนนคนเดินในช่วงเวลากลางคืนกันนะคะ เชียงคานเป็นเมืองเล็กๆที่อยู่ติดกับริมแม่น้ำโขง มีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายแต่ก็มีเสน่ห์ มีวัฒนธรรมต่างๆที่ทำให้เราอดยิ้มไม่ได้นะคะ พี่อ้อก็เคยมาที่เชียงคานสามครั้งแล้ว ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่สี่ เอาจริงๆก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะมาอีกนะคะ เพราะว่าไม่เคยเบื่อเลย มีมีตัวใหญ่ไหมคะ ตัวไซส์เนี้ย อ๋อเขาเขาเขาไม่เอาสีดำ แต่ว่าเอาเอาไซส์ใหญ่สุดนั่นแหละ อ๋อ Not big
No, very small. Last one I buy.
I know I just ลายเดียวคืออันนี้ Baby
Gray is good.
Gray
The gray is good. That gray or this one.
You want this one or this one?
Either. Well, let's see if she got the size. Doesn't matter what I want if she doesn't have size.
มีมีไซส์ใหญ่สุดไหมคะอันเนี้ย สองอันเนี้ย สอง เอ็กซ์ แอล ทีนี้ก็ได้อันนี้ สอง เอ็กซ์ แอล
Two X.
Give me
I don't know.
คิดว่าจะใส่ได้ เชียงคานเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับไหลเลยจริงๆนะคะ แม้ว่าในช่วงกลางวันอาจจะดูเงียบไปนิดนึง แต่ว่าถ้าเป็นช่วงเวลากลางคืนเนี่ย ถนนคนเดินก็จะคึกคักมากๆเลยนะคะ วันที่พี่อ้อไปก็เป็นวันธรรมดาซึ่งไม่ใช่วันหยุดเสาร์อาทิตย์ ตอนแรกก็เข้าใจว่าเขามีถนนคนเดินแค่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ แต่ปรากฏว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย เขามีถนนคนเดินทุกวันเลย ซึ่งก็เป็นที่น่าแปลกใจมากเลย เพราะว่าเป็นเมืองเล็กๆ แต่ว่ามีนักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ อันนี้เป็นช่วงที่ไม่ใช่ช่วงเทศกาลนะคะ ก็ยังมีคนเยอะมากขนาดนี้ แล้วลองคิดดูนะว่าถ้าเป็นช่วงที่แบบเป็นไฮซีซั่นหรือว่าเป็นช่วงที่มีเทศกาลต่างๆเนี่ย คนจะเยอะขนาดไหนนะ
Very dry. Dry. I don't like dry worms. If you're not like
ถ้าเป็นช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดเทศกาลต่างๆ คนก็จะมากกว่านี้นะคะ อันนี้ก็เป็นแค่วันธรรมดานะ ร้านทางขวามือนี้ก็เป็นร้านที่ขายมะพร้าวแก้วแล้วก็ กล้วยเบรกแตกนะคะ พี่อ้อก็ซื้อมาหลายถุงเลยแหละ เป็นร้านใหญ่นะคะ เหมาะสำหรับที่จะซื้อเป็นของฝากมากๆเลยค่ะ บรรยากาศยามค่ำคืนของเชียงคานก็ดูมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราก็จะเห็นบ้านเมืองเก่าๆ ซึ่งเขาก็อนุรักษ์ไว้ ส่วนมากก็จะเป็นบ้านไม้ค่ะ ซึ่งเขาก็จะทำเป็นเกสต์เฮาส์ เป็นโรงแรมเล็กๆบ้างนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ ร้านนี้ก็เป็นร้านขายปลาหมึกนะคะ ซึ่งก็อร่อยมากๆเลยค่ะ พี่อ้อก็เลยมาแวะซื้อนะ
I think so. Not for me. <laughs> Nah, not now. <laughs> Mm.
สายร้อยสามสิบนะคะ แบบนี้ตัวละร้อยจ้ะอันนี้ร้อยสามร้อยยี่ร้อยสาม
เทศบาล
ทักทายกัน
ที่นี่มีของกินให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกของกินเล่นนะคะ แล้วก็เป็นพวกของกินเล่น แล้วก็เป็นขนมที่หายากนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก อาหารไทยๆ ขนมไทยๆ ซึ่งเราก็ไม่ได้หากินง่ายในชีวิตประจำวันนะนะ <laughs> เหมือนบางอย่างเนี่ย อย่างเช่นไข่ป่ามนะคะ ไข่ป่ามพี่อ้อก็ไม่ได้แบบหาซื้อได้ตามตลาดทั่วๆไปนะ ต้องในบางพื้นที่เท่านั้นนะคะ หรือในเชียงคาน แล้วก็ตามตลาดน้ำต่างๆนะคะ ถึงจะมีไข่ป่ามขายนะ นี่ก็เป็นทอดมันปลากราย ซึ่งมีรสชาติที่อร่อยมากๆเลยนะคะ พี่อ้อไปพักอยู่สามคืน พี่อ้อก็กินอยู่สามคืนเลยนะ <laughs> ขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนก็อร่อยนะคะที่นี่ ราคาก็ไม่แพงค่ะ สรุปคือ มาเที่ยวอยู่สามคืน สี่วัน น้ำหนักขึ้นสองกิโลค่ะ กลับไปก็ต้องลดน้ำหนักอีกแล้ว <laughs>